มาดูที่ธนาคารนะคะ มีกริยาอะไรบ้างเนาะนะคะ อันที่หนึ่ง
เอ่อ 입금하다
금하다
หรือใช้คำว่า
돈은 돈은 넣다
넣 다 돈을 넣
넣다 อ่านว่า
넣 다 <laughs>
다 돈을 넣 다
ค่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวสอนให้ก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ
돈을 넣 다
เกี่ยวข้องกับเงินส่วนมากนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นภาษาเขียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นส่วนมากนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเงิน มันจะมีทั้งอันที่เป็นเกาหลีแท้ และตัวที่มาจากภาษาจีน คำว่าเงิน ตัวภาษาเกาหลีใช้คำว่าทน อันนี้อาจจะได้ยินบ่อยใช่ไหม
돈
ตัวภาษาจีนนะคะ
ค่ะ
ใช้คำว่าคึมจริงๆแล้วคึมแปลว่าทอง
금
แต่ทองก็เกี่ยวข้องกับเงินนั่นแหละ จริงๆแล้วมันมีหลายตัวนะ พุลก็เกี่ยวข้องกับเงินนะคะ ชอนก็เกี่ยวข้องกับเงิน
전
ค่ะ
คำพวกนี้คือเงินทั้งหมดเลยนะนะคะ พวกนี้คือตัวจีนเกี่ยวข้องกับเงิน จริงๆแล้วคึมคือทองนะ แต่ก็คือเงินนั่นแหละนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คำว่าโอนเงิน เดี๋ยวเราดูกันก่อนแล้วกันเนาะ โอนเงินภาษาเกาหลีใช้คำว่า 돈 을
돈 을
보내다
돈을 보내다.
เมื่อกี้ใช่ไหม เราเรียนคำว่า 보내다 부치다 ไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
จริงๆก็คือส่งเงินนั่นแหละถูกไหมคะ ส่งเงิน
ค่ะ
ถูกไหม ภาษาจีนนะคะ ส่งไปใช่ไหมนะคะ ก็คือ
송 금하 다 송금하다
ส่งกึมฮาดา ส่งแปลว่าส่ง
อืมสองคน
ส่งนะคำว่าฝากเงินเมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะ ภาษาเกาหลีใช้คำว่า
ค่ะ
돈 을
돈을 넣다
돈을 넣다.
넣다 ครูบอกแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม 봉투에 넣다 가방에 넣다 แปลว่าใส่เข้าไปที่ไหนถูกไหมนะคะ เอาเงินใส่เข้าไปก็คือใส่เข้าไปในบัญชีเรานั่นแหละถูกไหมใส่ไปในธนาคารอะฝากเงิน
ค่ะ
ภาษาจีนใช้คำว่า 입금 하 다
입 금 하 다 입금하다
입 แปลว่าเข้า
ค่ะ
ก็คือเอาเงินเข้าไปอ่ะใช่ไหมคะ ต่อมาเนาะถอนเงิน
돈 을 찾, 찾
돈을 찾다 ปกติ찾다แปลว่าหาถูกไหมอันนี้อันนี้ไม่ใช่หานะคะ
다
ค่ะ
คือคือคือถอนเงินออกมาเนาะถอนเงิน찾다 ภาษาจีนใช้คำว่า
출 금 하 다 출금하다
출금 하 다 출 แปลว่าออก เคยได้ยินไหมคำว่า 입 구 출구 อ่ะ
อ๋อ
출 구
입 구 แปลว่าประตูทางเข้า
ค่ะ
입 แปลว่าเข้า
แต่ว่าในในพวกเอ่อในพวก เอส เอ็ม เอส ที่ว่าธนาคารเขาจะชอบส่งเวลาเรากดเงินเข้าเงินออกใช่ไหมจะเป็นแบบภาษาจีนเนี่ยค่ะ
ใช่เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เยอะมาก ใช่ไหมคะ
เพราะว่าภาษาจีนหนึ่งคำคือหนึ่งตัวอักษร คือภาษาจีนเป็นอย่างเงี้ยหนึ่งตัวอักษรภาษาจีนความหมายมันคือหนึ่งคำ
ค่ะ
ภาษาเกาหลีบางทีมันยาวอ่ะ โพแนดา ภาษาจีนส่งคำเดียวคือทรงอ่ะ
ค่ะ
นึกนึกออกใช่ไหม มันสั้นกว่านะคะ
ค่ะ
เนาะ โอเคเนาะ มันก็จะสั้นกว่านะคะ เหมือนฉัตตาอย่างเงี้ยมันก็มีความหมายอื่นอีกใช่ไหม ภาษาจีนแบบ ตัวอักษรจีนคือหนึ่งคำคือหนึ่งความหมายหนึ่งตัวอักษรมันมันก็จะค่อนข้างละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นคำศัพท์เกี่ยวกับพวกภาษาเขียนกฎหมายการแพทย์การเมืองอะไรอย่างเงี้ยต่อไปเราเรียนสูงขึ้นเราจะเห็นคำศัพท์ตัวจีนเยอะขึ้นโอเคเนาะ นะคะแล้วก็แลกเงิน
ค่ะ
ภาษาเกาหลีเรียกว่า 돈을 바 꾸다
돈 을 바꾸 다.
바 꾸 다 ก็คือเปลี่ยนถูกไหม바꾸다ภาษาเกาหลีเรียกว่า
돈 을 바 꾸다. 환 전 하 다.
환 전 하다
환전하다.
환전하다 ควันในที่นี้คือเคียวควัน
교환.
เคียวควันก็คือ바꾸다นั่นแหละคือการแลกเปลี่ยน ชอนแปลว่าเงินเมื่อกี้ครูบอกแล้วใช่ไหมความหมายก็คือทน
돈.
ค่ะ
ตัวจีนนะคะ환전하다โอเคเนาะจำไว้นะ 입กับ 출ไปเห็นบ่อยนะคะพวกนี้ 입구ทางเข้า 출구ประตูทางออกใช่ไหม 입국
ค่ะ
แปลว่าประเทศ 입국แปลว่าเข้าประเทศ 출국แปลว่าออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นตมเรียกว่า 출입국 관 리 사 무 소
출입 국 관 리 사 무 소. 출입국 관리사무소.
사무소หมายถึงสำนักงาน 관리หมายถึงการจัดการ 출แปลว่าออก 입แปลว่าเข้า 국แปลว่าประเทศสำนักงานที่มีหน้าที่จัดการเรื่องการเข้าออกประเทศก็คือสำนักงานตม เห็นไหมคะ อ่าโอเคเนาะ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเนี่ยครบแล้วเนี่ยที่สอนเนี่ยหมดแล้วมาดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ
<laughs>
นะคะนี่คือ
ค่ะ
ฝากเงินถูกไหม นะคะดูนะตัวจีนมันเขียนแค่นี้입금
ค่ะ
출금ถ้าเขาใช้ภาษาเกาหลีมันจะยาวมากเลยนะป้ายมันจะยาวมากนึกออกใช่ไหมคะ 입금 출금แค่นี้ก็ได้แล้วฝากเงินถอนเงินใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เนาะถอนเงินใช่ไหมเมื่อกี้เราดูไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กึมฮาดาเอาเงินออกมานะคะใช้돈을 찾다ถ้าเราเรียกว่าหาเงินจริงๆแบบเราออกไปทำงานหาเงินน่ะภาษาเกาหลีใช้คำว่า돈을 벌다
돈을 벌다.
อันนี้คือหาเงินจริงๆนะคือแบบทำงานหาเงินน่ะ เข้าใจเนาะนะคะ
อ๋ออันนี้อันนี้สามีพูดทุกวันเลยค่ะ
음, 돈 벌러 회사에 가.
นะคะแบบเอ้ยเดี๋ยวไปทำงานหาเงินแล้วอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ
ตอนแรกตอนแรกหนูไม่รู้นะคะว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรอยู่ในทำงานกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็พูดทุกวันทุกวันเลย
บ่อยใช่ไหมนะคะไม่ได้ใช้คำว่าทนเดินอัตตานะอันนี้คือคือไปหาไปถอนออกมาเนาะนะคะโอเคนะคะ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เนาะ돈을
ค่ะ
바 꾸 다.
바꾸 다ก็คือ환전하다
환전하다.
ก็คือการแลกเงิน เห็นนะคะ
ค่ะ
นะจริงๆมีคำหนึ่งแถมให้นะ환전하다กับ환불하다
환불하다.
เมื่อกี้ครูบอกว่า불ก็เกี่ยวข้องกับเงินถูกไหม
อืม
불ตรงนี้ก็คือทนคือเงินเหมือนกันแต่ควันตัวนี้ไม่ใช่แลกนะคะควันตัวนี้แปลว่าคืนพันนพดาคืน환불하다คือการคืนเงิน
ค่ะ
ตัวจีนคนละตัวกันนะตัวจีนคนละตัวกันสองตัวนี้ตัวจีนคนละตัวกันนะคะ เขียนไม่เหมือนกันนะแต่ภาษาเกาหลีมันมันสะกดเหมือนกันอะนึกออกใช่ไหมเพราะเสียงตัวอักษรเขาน้อยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
그래서 환전은 돈이랑 돈을 바꾸는 거고 환불은 물건이랑 돈을 바꾸는 거예요.
จะบอกว่า환전하다คืออย่างเช่นเงินวอนแลกเป็นเงินบาทอย่างเงี้ยเรียกว่า환전하다 환불하다คือแบบ
ค่ะ
เราซื้อของแล้วเราไม่ชอบเราขอเงินคืนอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่า환불하다
อ๋อค่ะ
โอเคเนาะคือการคืนเงิน
ค่ะ
นะคะ อ่ะก็ต่อไปเดี๋ยวเรียนเรื่องช้อปปิ้งก็อาจจะได้เห็นคำว่า환불하다เห็นนะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อมาเนาะปกติแล้วคนเกาหลีไม่ไม่ได้เรียกยาวขนาดนี้ปกติเรียก เอ ที เอ็ม เหมือนกันนะ อันนี้นะคะแต่ก็ดูหน่อยแล้วกันอ่ะเรียกว่าอะไรชื่อเต็มเต็ม
ค่ะ 현금 자동 인출기
인출기를
인출기를 이용하다.
다
이용하 다แปลว่าใช้นะคะจริงๆแล้วคำว่าใช้จริงๆใช้คำว่าซายงฮาดาหรือใช้คำว่าซือ
이 용하다,
ค่ะ
ดาก็ได้เนาะ
쓰 다,
นะคะ이용하다แปลว่าใช้แต่ใช้ประโยชน์ใช้ให้เกิดประโยชน์เรียกว่า이용하다ใช้ประโยชน์ใช้บริการอย่างเงี้ยเรียกว่า이용하다เราไปใช้ service อะไรสักอย่างเรียกว่า이용하다
ค่ะ
현금แปลว่าเงินสด
현 금,
자 동แปล
어,
ค่ะ
ว่าอัตโนมัติ นะคะจริงชาแปลว่าตัวเองดงก็คือแบบขยับเคลื่อนที่อ่ะมันเคลื่อนที่ด้วยตัวเองก็คืออัตโนมัตินั่นแหละ 인출기
ค่ะ
인출, 인출하다,
인출 ก็คือออกมาถอนออกมานั่นแหละนะคะ 인출เอาออกมาถอน 출แปลออกใช่ไหมเมื่อกี้บอกแล้ว 출แปลว่าออกถูกไหมคะ
ค่ะ
기มาจาก 기계 แปลว่าเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์อย่างเงี้ย
이 게
ถ้าแปลตรงตัวนะจะเป็นเครื่องถอนเงินอัตโนมัติเครื่องถอนเงินสดอัตโนมัติ
ค่ะ
คนไทยก็รู้สึก เอ ที เอ็ม มันก็จะชื่อนี้เหมือนกันไหมหรือเรียกอะไรเครื่องกดเงินถอนเงินอัตโนมัติอะไรประมาณนี้
ค่ะ คล้ายๆคือชื่อเดียวกันนี่แหละ
เนาะแต่คนไทยก็เรียก เอ ที เอ็ม เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแต่นะบางตำราเขาอาจจะพูดว่าแบบ เอ ที เอ็ม คีกี เอ ที เอ็ม คีเกอะไรเงี้ยไปไปดูที่ คีกีก็คือเครื่องนั่นแหละคีกีคีเกนะคะเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องกลไปไปดูที่ตำราอีกทีนะแต่ส่วนมากเหมือนจะได้ยิน
ค่ะ
เอ ที เอ็ม คีกีมากกว่า บางทีเขาก็ใช้แค่คีเฉยๆ
음.
ก็ก็ เอ ที เอ็ม คีก็คือตัวนี้แหละ 인출기 ก็คือเครื่องนะคะพวกนี้ แต่แต่คนทั่วไปก็เรียก
그리-
เอ ที เอ็ม นั่นแหละเนาะ
그리고 어떤 곳은 무인 인출기에서 사람이 없는데 인출할 수 있다. 그래서 무 인 인출기 이렇게 써 있는 곳도 있어요.
อืม
은행마다 달라요. 이게 조금씩. 무인 인출기.
นะคะบางที่เขาอาจจะใช้คำนี้인출เมื่อกี้บอกแล้วคือการถอนออกมาใช่ไหมในที่นี้ก็ต้องรู้ว่าคือถอนเงินเนาะ인출ก็คือคนเล่นชัตตานั่นแหละใช่ไหมคะ출금ถอน
출 금. 음.
ค่ะ
เงินเนาะนะคะ คีเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์มูแปลว่าออกตาแปลว่าไม่มี อินแปลว่าซาราม มูอินแปลว่าไม่มีคนก็คือแบบก็อัตโนมัตินั่นแหละก็ 자동นั่นแหละถูกไหม
음.
<chuckles> ค่ะ
ก็ก็คือเอ่อถอนเงินโดยที่ไม่ต้องมีพนักงานไม่ต้องมีคนมาเอาเงินให้อ่ะใช่ไหม นะคะ
ค่ะ
โอเคเนาะแต่자동ก็อัตโนมัตินะคะ มูอินแปลว่าไม่มีคน เดี๋ยวต่อไปขึ้นเรียนถึงเล่มสี่อ่ะมันจะได้ยินคำว่ามูอินพยอนิจอม
무 인 편의점
พอดีช่วงนี้ครูสอนคลิปสี่อยู่เพิ่งสอนเรื่องนี้ไปมูอินพยอนิจอมแปลว่าเป็นร้านสะดวกซื้อที่ไม่มีคน
อ๋อค่ะ
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราไปสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ออกด้วยตัวเองอะใช่ไหมเอาของไปปิ๊บปิ๊บแล้วก็ออกมาเลย
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ตัดเงินในบัตรเครดิตไปเลยอย่างเงี้ยเรียกว่ามูอินแปลว่าไม่มีคนนะคะอ่าโอเคเนาะ ต่อมานะ อันนี้ดูหมดแล้วคราวนี้ดูตรงฝั่งนี้เนาะ 계좌เห็นไหมเอ่ย 계좌
อัน
계
를
เค
좌
เคจารึน เคซอนฮาดา
를 하다
คงจัง은 만드 만든다 만 든 다
장 을 만들다
계좌หมายถึงบัญชี 통장หมายถึงสมุดบัญชี
ค่ะ
개설하다หมายถึงการเปิด 개แปลว่าเปิดอยู่แล้วมาจากรากศัพท์ภาษาจีนนะคะ 만들다แปลว่าทำเปิดบัญชีก็คือทำสมุดบัญชีนั่นแหละก็ก็คือความหมายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมันบางอันก็มีตัวจีนมาเขาก็ใช้ตัวเกาหลีนะคะ 계좌แปลว่าบัญชีนะ
ค่ะ
통장คือสมุดบัญชี นะคะโอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคนะคะอย่างเช่นเลขบัญชีก็จะเป็น 계좌 번호 อะไรเงี้ย
계좌 번호
เลขบัญชีก็ตรงตัวเลย 계좌คือบัญชีของเราถูกไหม 번호แปลว่าหมายเลขก็จะเป็นหมายเลขบัญชีถ้าวันหลังเราไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยเขาพูดถึง
ค่ะ
계좌 번호ก็ให้เรารู้ว่าเขาถามเลขบัญชีเรา โอเคนะคะ อ่ะพวกนี้เนาะอ่ะคราวนี้มาดูฝั่งนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ 아, 신용카드 체크, 체크 카드를 만든다.
다
신용카드 신용หมายถึงความเชื่อมั่นความเชื่อถือก็คือเครดิตนั่นแหละถูกไหม 카드ก็คือการ์ดคือบัตร
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตก็คือเขาต้องเชื่อมั่นว่าเรา เราใช้ไปก่อนแล้วเราจะคืนเงินเขาอะใช่ไหมนะคะนะบัตรเครดิตใช่ไหมคะเช็คคือ
<chuckles> ค่ะ
그
카드 ไม่ใช่เช็คแบบคนไทยนะไม่ไม่ไม่ใช่แบบเซ็นเช็คนะคะหมายถึงบัตร
드
ค่ะ
เดบิตนะ นะคะหรือบางทีเขาก็เรียกเป็นฮยอนกึม카드อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเป็นเป็นแบบบัตรเงินสดอะนะคะ ของเกาหลีบางทีมันจะกดจากตู้ได้อย่างเดียวแต่ไม่สามารถซื้อของออนไลน์ได้หรืออะไรเงี้ยก็มันก็ปลอดภัยกว่าสำหรับนักเรียนหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมใช้ นะคะแต่ก็
อืมค่ะ
เงินข้างในก็ ถ้าเราจะไปซื้ออะไรเราต้องไปกดออกมาไม่สามารถที่จะตัดหรือซื้อของล่วงหน้าได้ใช่ไหมคะก็ไม่สะดวกเท่าชินยงคาดึเนาะเดี๋ยวนี้อาจจะใช้ชินยงคาดึมากกว่าใช่ไหมคะต่อมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่า คงควาคงคงควาคือมืนนำพูฮาดะ
납부하다.
คงหมายถึงคงกงคำว่าคงกงแปลว่าสาธารณะ
공공장소,
นะคะเช่นคงคงชังโซหมายถึงสถานที่สาธารณะหรือคงคงคีกวานเดี๋ยวเราขึ้นเล่มสามจะได้เห็นคำนี้รู้สึกบท
공공기관,
ค่ะ
แรกๆหรือมันจะมีสักบทหนึ่งเกี่ยวข้องกับคงคงคีกวานคีกวานหมายถึงพวกเป็น organization เป็นองค์กรอะองค์กรรัฐอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าก็คือสถานที่รัฐนั่นแหละคงกงแปลว่าสาธารณะคงวอนก็มาจากคำนี้สวนสาธารณะคงกึมแปลว่าเงินถูกไหมคงควากึมหมายถึงเงินที่เราจ่ายให้กับรัฐเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สอย่างเงี้ยเรียกว่าคงวากึมหรือว่าเป็นค่าปรับหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเงินที่เราจ่ายให้รัฐอะนะคะเงินเงินที่แบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาษีอย่างนี้ก็ได้นะก็เรียกว่าพวกแบบเนี้ย
จ่ายภาษีเหรอคะ
จริงๆภาษีเขาเขาจะมีถ้าจะพูดถึงภาษีไปเลยก็ก็เรียกภาษีก็ได้นะแต่ว่านับปูฮาดาอันเนี้ยแปลว่าจ่ายใช้กับจ่ายแบบเนี้ยจ่ายภาษีคือถ้าจะเรียกว่าภาษีเลยเขาเรียกว่าเซคึม
ค่ะ ค่ะ
세금,
ก็คึมเหมือนกันถูกไหมคึมก็แปล
อืมค่ะ
금,
ว่าเงินถ้าจะพูดว่าภาษีไปเลยก็คือเซคึมนับปูฮาดา
음, 세금을 납부하다.
หมายถึงจ่ายภาษีแต่คงควากึมหมายถึงจ่ายสิ่งที่แบบค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าโทรศัพท์ค่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราจ่ายให้รัฐอะนะคะแต่กิริยานับปูฮาดามันจะรวมกับจ่ายค่าปรับพอลกึมพอลกึมหมายถึงค่าปรับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
벌금,
ก็ลงท้ายด้วยกึมเหมือนกันค่าปรับภาษีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าแก๊สอย่างเงี้ยนะคะจริงๆคำว่าจ่ายมีอีกหลายคำนะมีเนดา
ค่ะ
내 다,
ก็ได้โทนึนเนดาแปลว่าจ่ายเงิน
돈을 내 다,
ยากขึ้นมาหน่อยใช้คำว่าชีบุรฮาดาแบบนี้ก็ได้อันนี้คือจ่ายเฉยๆนะคะหรือบางทีเราอาจจะเห็นแบบเคซัน
불 하 다, 결, 계산하다, 결 제,
เคซันฮาดาคาเจฮาดา
하 다,
พวกนี้แปลว่าจ่ายเงินได้หมดเลยแต่เคซันฮาดามีความหมายถึงการคำนวณคิดเงินก็ได้นะคำนวณก็ได้นะคะ
ค่ะ
พวกนี้เกี่ยวของเกี่ยวจ่ายได้หมดเลยนะคะคำนี้ก็แปลว่าจ่ายเหมือนกันนะนับปูฮาดาแต่มันต้องจ่ายเป็นจ่ายอะไรที่ให้กับรัฐอะค่าปรับภาษีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าแก๊ส
สาธารณูปโภคอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออเออเออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละใช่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 
<laughs>
ประมาณนั้นนะคะ
ภาษาไทยก็พูดยากเหมือนกัน
เนาะคือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะ
บาง บางทีก็ไม่ค่อยได้พูดมันก็จำไม่ค่อยได้
แต่ก็เอาเป็นว่าเข้าใจความหมายกันแล้วกันเนาะดูจากรากศัพท์แล้วเราเข้าใจว่าอีค่าพวกเนี้ยนะโอเคเนาะกึมเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะส่งเงินใช่ไหมคะก็คือส่งกึมฮาดา
송 금하다,
ค่ะ
โทเนนโพเนดาหรือใช้คำว่าพูชิดาก็ได้นะ
붙이 다.
โอเคนะคะ